สวัสดีครับ วันนี้ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์นะครับ จะมาแนะนำวิธีการฝังฟอนต์ใน PowerPoint นะครับ ปกตินะครับถ้าเราได้ทำ PowerPoint นะครับหรือโปรแกรมนำเสนอนะครับ เราก็ทำรูปแบบตัวอักษรนะครับ เป็นรูปแบบที่ น่ารัก คิคุอาโนเนะนะครับ แล้วก็เราชอบมากฟอนต์แบบนี้นะครับ แต่เวลาเราบันทึกแล้วเราใส่แฟลชไดรฟ์นะครับ ไปเปิดกับเครื่องคอมอื่นนะครับ มันก็ทำให้ฟอนต์เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ซึ่ง ในคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นจะไม่มีฟอนต์พวกนี้นะครับทำให้เป็นตัวขยึกขยือนะครับ หรือว่าไม่เป็นตัวฟอนต์ที่เราต้องการนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการ เซฟแบบฝังฟอนต์นะครับ ไปที่ไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปบันทึกเป็นนะครับ แล้วไปหาโฟลเดอร์ที่เรา บันทึกนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ แล้วก็ ไปที่เครื่องมือนะครับ เครื่องมือ แล้วไปตัวเลือกการบันทึกนะครับ แล้วให้ไปเลื่อนมาข้างล่างสุดนะครับ มันจะมีคำว่าฝังฟอนต์ในไฟล์อยู่นะครับ แล้วเลือกอันแรกเลยนะครับ แล้วก็ตกลง นะครับ แล้วก็ทำการกดบันทึก นะครับมันจะเป็นการบันทึกนะครับ เพื่อความแน่ใจนะครับ กดบันทึกอีกรอบนะครับ มันจะมีคำว่าฝังฟอนต์อยู่นะครับ ดูดีๆนะครับ ทุกท่านดูดีๆตรงนี้นะครับ เห็นนะครับ มีคำว่าฝังฟอนต์นะครับ ปุ๊บกำลังฝังฟอนต์เห็นไหมครับ กำลังฝังฟอนต์ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ลองบันทึกทับนะครับกำลังฝังฟอนต์เห็นไหมครับ แค่นี้ก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ สวัสดีครับ